รัฐบาลลงทุนเรื่องการศึกษาเยอะมาก แต่ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนของเขานะมันค่อนข้างจะน้อยความผิดพลาดของการศึกษาไทยเรา
ในวันที่เทคโนโลยีก้าวกระโดด เชื่อมโยงคนข้ามทวีปให้ใกล้กันมากขึ้น สิ่งต่างๆรอบตัวถูกพัฒนาอย่างรวดเร็ว และเข้าถึงความรู้ได้อย่างง่ายดาย ตามไปดูเขาในคลิปนี้ จะพาทุกคนไปดู โรงเรียนบ้านศพลาน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผลการเรียนของเด็กที่นี่ต่ำที่สุดในเขตพื้นที่นี้ ด้วยระบบการสอนที่ไม่สอดคล้องกับบริบทชุมชน ทุกคนที่นี่จึงลุกขึ้นมาพัฒนาการศึกษาเพื่อเด็กๆในชุมชนเอง
มั่นใจว่าการเดินทางเส้นทวิภาษาถูกต้องแล้ว เพียงแต่ว่ามันจะต้องเดินอย่างยั่งยืน มันหยุดไปนะเพราะว่าเสียดายโอกาสของเด็ก
อะอย่างที่ทำให้ผอมั่นใจขนาดนั้นนะคะ
อย่างน้อยสุดเด็กเด็กชอบเรียนเด็กเด็กมาเรียนแล้วมีความสุขกับการเรียนนะเพราะดูรุ่นก่อนๆหน้านี้ก็เห็นว่าหลายๆห้องพออยู่ป.2 ป.3 เด็กเริ่มจะบอกให้เข้าห้อง หลายๆคนออกจากห้องไป <laughs> แต่ส่วนหนึ่งคือประสบการณ์ที่เคยทำจากที่อื่นมาที่ห้วยน้ำขาวที่เคยเป็นรองผู้อำนวยการเนาะและมันก็คือที่ไปดูงานหลายๆที่ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้ก็คิดว่าหันแล้วว่าปัญหาเขามีเยอะหลายๆเรื่องอยู่ มันมีปัญหาเรื่องคนสอนเขามีครูคิดว่าครูน่าจะพอ แต่ว่ามันก็เป็นครูที่เป็นคนพื้นเมืองเนาะซึ่งมาเข้าใจในภาษา มันก็จะไม่ต้องเอาครูถิ่นมาสอน แต่ดูแล้วพอครูถิ่นเขาจะเป็นต้องทำเพิ่มขึ้นเนาะซึ่งมูลนิธิก็สนับสนุนมาส่วนหนึ่ง ซึ่งมันบ่เพียงพอที่จะต้องดำเนินการในต่อๆไปก็เลยต้องตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดความยั่งยืน
เราทำโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสังคมในชุมชนจะเห็นว่าผู้ปกครองก็ดีชาวบ้านก็ดี ก็ร่วมลงทุนนี้ด้วย แล้วจริงๆเราเป็นคนต่างศาสนาด้วยเห็นไหมมีทั้งศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธแต่เรามาช่วยกันโดยมีเป้าอยู่ที่เด็กไอ้การที่มาช่วยกันนี่แหละมันคือตัวอย่างของการมีส่วนร่วมอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากๆและมันไม่ใช่มีส่วนร่วมแค่ให้สตังค์อย่างเดียวนะมันมีส่วนร่วมในการที่จะรับรู้ในการที่จะเข้าใจในการที่จะโอบอุ้มต่อเนื่องซึ่งอันเนี้ยคือความยั่งยืน
โรงเรียนบ้านศพลานได้จัดตั้งกองทุนเพื่อการศึกษา เพื่อนำไปจ้างครู อบรมพัฒนาครู และผลิตสื่อการสอนใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทในชุมชน
ในเมื่อเราเลือกมาทำตรงนี้เนาะ หน้าที่หลักของเราคือต้องพัฒนาเด็กนะโอกาสนักเรียนได้เห็นในมีคุณภาพ ไม่อยากให้จบไปแล้วเป็นภาระหรือว่าจบไปอย่างไม่มีคุณภาพแล้วไปต่อไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยก็อ่านออกเขียนได้แล้วก็สามารถจะไปเรียนต่อได้ จะแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับความเป็นครู
สน.เล็กมีความหวังว่าโรงเรียนบ้านสบลานเนี่ยจะเป็นต้นแบบในหลายเรื่องในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆมีความเข้มแข็งมากๆในเรื่องของโมเดลของการตั้งกองทุนการศึกษา ในหลายๆโรงเรียนที่คิดจะ พัฒนาการศึกษาบนความ ปัญหาหรือว่าบนความต้องการของตัวเองได้ดีมากๆในต่อไปและคิดว่ามันจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนตัวถ้าเริ่มมาจากโรงเรียนเอง